มาเก็บชมพู่กันค่ะ อันนี้ต้นชมพู่ปลูกไว้นานมากแล้วนะคะ ลูกดกมาก ออกตลอด จะหวานน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูแลอะไร ปลูกทิ้งไว้ ก็จะมีนกกระรอกมากินบ้างนะคะ หนอนบ้าง เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย ปลูกแบบบ้านๆ ปล่อยธรรมชาติ ลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ก็ร่วงเยอะบ้าง ขนาดนี้เลย นี่ค่ะ ไซส์ขนาดนี้ค่ะ เอาไปทำน้ำพริกเกลือกิน